เจียนรอยปีกแมลงทับประดับไม้ ดุลลวดลายแผ่นทองส่องอาราม กระตุกไหมจกลายขอต่อลายคลาม เป็นศิลป์งามอันวิลาศภูมิชาติไทย หนึ่งรอยบุญพระแม่หลวงดวงใจชาติ จึงคงศาสตร์งามประวัติปัจจุสมัย ได้สืบสานสร้างสรรค์บรรเจิดไกล แลภูมิใจภูมิแคว้นภูมิแผ่นดิน เฉลิมพระชนพระมิ่งขวัญพันปีหลวง พรทั้งปวงเลิศล้วนถ้วนทั้งสิ้น ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานการกวิน มิ่งชีวินผองปวงชนมงคลเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่กรมโยธาธิการและผังเมือง กระทรวงมหาดไทย